เฮ้ย รถเป็นไรอ่ะ ทำไมเหยียบคันเร่งไม่ไปเลยอ่ะ
รถเป็นไรอ่ะเธอ
ไม่รู้ว่าอยู่ดีมันก็ดับอ่ะ
เอ้า ลองไปดูข้างหน้าไหมอ่ะ เธอดูเป็นปะเนี่ย
เออเดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน รถเป็นไรวะเนี่ย
เธอดูเป็นใช่เปล่า
เดี๋ยวจะลองดูนะ ปกติมันก็ไม่เป็นไรนี่หว่า
อันนี้อยู่ๆมันก็ดับเหรอ
หม้อน้ำก็ไม่ได้แห้งนะ
ทำไงดีอะเนี่ยโอ้ย
ทำไงวะเนี่ย
เฮ้ย รถเสียวะเนี่ย
เป็นไรวะเนี่ย
คุณครับรถเสียครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมดูให้ แบตนี่เปลี่ยนมานานนี่ครับเนี่ย
เพิ่งเปลี่ยนเลยครับ
ขั้วก็ยังดูดีอยู่นะ
หม้อน้ำก็ไม่ได้แห้งนะครับ
น้ำหล่อเย็นก็มี น้ำมันเครื่องก็ยังพอมีอยู่ครับ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถด้วยอะพี่ พี่ช่วยเช็คให้หน่อยได้ป่ะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวผมขอเช็คฟิวส์แล้วกันฟิวส์น่าจะ ขาดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อได้ครับ อะไรวะ เป็นไงบ้างครับพี่
เอ้ย ได้ครับเดี๋ยวผมกำลังเช็คอยู่เดี๋ยวช่วยไปดูหน้ารถหน่อยนะครับเกิดผมสตาร์ทเนี่ยมันมีอะไรขยับจะได้บอกผมได้
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ครับ ได้
เป็นไงบ้าง เอ้า เป็นไงบ้างครับพี่
ฟิวส์ก็ไม่ขาดครับผมเช็คแล้ว
เอ้า แล้วพี่เช็คตั้งนานไม่ได้อะไรเลยเหรอครับ
ผมซ่อมไม่ได้จริงๆครับขอตัวก่อนนะครับ
เอ้า
นึกว่าจะดูเป็น
อะไรวะ มาเป็นอะไรตอนนี้วะเนี่ย
แล้วจะทำยังไงเนี่ยเธอมันร้อนเนี่ยจะไปทันหรือเปล่า
โหอย่าเพิ่งบ่นได้ไหมนี่ก็นัดไอ้หมายไว้เหมือนกันเนี่ย
บอกแล้วให้เอารถเข้าศูนย์ไปเช็คระยะเช็คอะไรบ้างโอ๊ย
ก็มันเพิ่งเป็นนี่ไงอย่าเพิ่งบ่นได้ไหมนี่ก็นัดเพื่อนไว้เหมือนกันเนี่ย เธอเอาโทรศัพท์ search หาร้านซ่อมรถใกล้ๆให้หน่อยดิ
เอ
ทั้ง
อ เธอโทรศัพท์หาย
เอ้าหายได้ไงเธอก็เอาไว้ในรถไม่ใช่เหรอ
ไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้มันขโมยไปแน่เลย
เอ้าอย่างนี้มันก็ขโมยอะดิ
เธอตามไปเลยเร็วๆ
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
โถ่ย ไม่น่าเชื่อใจคนแปลกหน้าเลย มิจฉาชีพแม่งมาทุกรูปแบบจริงๆ